เข้าถึงพิธีเปิดอย่างจริงจัง ผมจะเล่าให้ฟังครับ คือ ไม่มีอะไรที่จะดีกว่าการเอาตนเองเป็นตัวอย่าง เพราะว่าอย่างน้อยก็ ไม่ถูกฟ้องนะ ไม่ต้องไปเสียค่าลิขสิทธิ์ ในวัย หกสิบหก ปี ผมคิดว่าทุกวันเป็นวันของการเรียนรู้ OBE อย่างที่ผมเข้าใจ มันเป็นการเรียนรู้ที่มี มีเป้าหมาย ที่ชัดเจน คนอื่นรู้ด้วยว่าเราก็จะไปสู่เป้าหมายนั้น ไม่ใช่เรารู้คนเดียวอยู่ในใจ แล้วก็กำกับตัวเองให้ไปอยู่ในเป้าหมายนั้น ตลอดชีวิตของการเป็นแพทย์ ผมไม่ได้ใช้คำนี้นะครับคำว่า OBE แต่เราใช้คำว่า Resource Based Management ก็คือการบริหารจัดการเพื่อไปสู่ตัว ผล Result เนี่ยมันหมายถึงสามอย่างอยู่ด้วยกันนะฮะ มันหมายถึงผลลัพธ์ที่เราเรียกว่า outcome มันหมายถึงผลกระทบที่เราเรียกว่า impact แล้วก็หมายถึง branding ด้วยว่าคนเขารู้จักเราจากสิ่งที่เราทำ คนเขารู้จักเรา จากสิ่งที่เราทำ ในภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่า achievement นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้รับรางวัลจากสหประชาชาติเป็นบุคคลคนเดียวเลย ที่ได้รับรางวัลนี้จากสหประชาชาติโดยนายโคฟี่อันนัมเลขาธิการสหประชาชาติได้นำรางวัลมาทูลเกล้าถวายด้วยตัวเองรางวัลนั้นชื่อ Lifetime Achievement เป็นตัวอย่างของการนำมนุษยชาติไปสู่ ผลลัพธ์ ที่เปลี่ยนแปลงมนุษยชาติ เป็นรางวัลเดียวคนเดียวพระองค์เดียว คราวนี้เรื่องของ Resource Based Management ทำไมผมต้องพูดคำนี้ เพราะอุปสรรคที่สำคัญที่สุดของ ของการเรียน ในประเทศไทยคือ เรายังติดกับว่าคุณครูเป็นเสาส่งวิทยุ นักเรียนคือเครื่องรับวิทยุ ครูส่งสัญญาณไปต้องรับให้ได้ร้อย แล้วก็ต้องเอามาตอบคำตอบให้ได้ร้อยด้วยเพราะเราจะวัดกันที่เธอรับได้เท่าไหร่ มันแตกต่างจากการเรียนแพทย์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า หลายคนยังไม่เกิด ครูแพทย์คนแรกๆของผม ที่มาสอนในภาควิชาพรีคลินิก ท่านพูดชัดและยังจำได้ว่า ครูแพทย์เปรียบเสมือนคนจูงม้า ไปที่บ่อน้ำ เพราะม้าจะได้ไม่ต้องวิ่งไปทุกทิศทางว่าน้ำอยู่ตรงไหน แต่ส่วนม้าจะก้มลงไปดื่มน้ำหรือไม่มันเป็นเรื่องของม้า ผมว่าจำแม่นเลยนะครูแบบเปรียบเทียบแบบโอ้ คราวนี้นะครับผมก็เลย เล่าให้ฟังว่าคนอายุหกสิบหกปี เมื่อหิวน้ำเมื่อมีความจำเป็นทางด้านชีวภาพคือหิวน้ำมีน้ำ ไอ้การจะก้มไปดื่มน้ำนี่แหละ เราต้องบังคับตัวเองให้ก้มไปดื่มน้ำ ผมก็มี มีข่าวดี ที่จะแจ้งให้ทราบว่าหลอดเลือดของหัวใจของผมเนี่ยถ้าในท่อนี้มันมีรูรูนั้น สมมุติว่าของ ท่านอาจารย์นพรัตน์รูของหลอดเลือดหัวใจท่านอาจารย์นพรัตน์มีร้อยผมเหลือสามสิบนะครับ อันนี้เหลือสามสิบ ผมก็คิดขึ้นมาแบบ Resource Based Management ว่าเป้าผมไม่เปลี่ยนนะฮะผมมีเป้าเดียวว่าจะมีชีวิตอยู่ให้ได้จนถึงอายุแปดสิบ โดยไม่พิการนะฮะสติปัญญายังใช้ได้ไม่เป็นภาระภรรยา ผมไม่เปลี่ยนเป้า แต่ผมต้องเปลี่ยนตัวเองบางอย่าง ถ้าท่านสังเกตท่านจะสังเกตได้ว่าผมเป็นคนเดินขึ้นบันไดสามชั้นวันละ สองถึงสาม เที่ยวทุกวัน ภายในสามสัปดาห์ผมลดน้ำหนักไปได้ สองจุดเจ็ด กิโล เป้าหมายจริงจะลดให้ได้สี่กิโล เพราะเป็นวิธีเดียวที่ผมจะรักษาเป้าเดิมของผมไว้ได้ คือตายอายุแปดสิบ โดยไม่ต้องไปแยงสายสวนหัวใจก่อน ความจริงการไปแยงสายสวนหัวใจนี้มันไม่ได้เจ็บนะฮะ แต่ผมเกรงใจหมอรุ่นน้องเพราะว่าเธอเขาทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปีละ สามร้อยหกสิบห้า วันถ้าพี่ชาตรีต้องไปอยู่ในคิวอีกคนหนึ่งนี่ ผมเกรงใจนะฮะมันก็ไม่ได้กลัวด้วย แต่สิ่งเหล่านี้แหละครับมันเป็นชีวิต ที่ผมต้องหยิบการเรียนรู้ของคนอายุหกสิบหกปีมาเพราะว่า ถ้าอาจารย์อายุน้อยกว่าผมมาก ลูกศิษย์อาจารย์ยิ่งอายุน้อยกว่าท่านอาจารย์ แต่เราไม่เคยเอาเรื่องของการเรียนรู้มาเปลี่ยนชีวิตนะ ถ้าเรื่องของการเรียนรู้เปลี่ยนชีวิตเนี่ยเราเรียนได้ทุกเรื่อง แล้วเราก็สามารถที่จะค่อยๆสร้างสถานการณ์ให้ กระบวนการเรียนรู้ค่อยๆพัฒนาสิทธิ์ของเราไปทีละขั้น เปรียบเสมือนเวลาเรา เอาเหล็กขึ้นสนิมจากแหนบรถยนต์ไปตีมีด ไอ้เหล็กขึ้นสนิมตอนโยนเข้าไปในเตาถ่านก็คือบลูมขั้นที่หนึ่งนะครับ ให้ทำยังไงให้ทำตามนั้น ให้เขียนกอไก่ก็เขียนกอไก่ได้เนาะ แต่พอเราใส่ไฟเข้าไปเติมลมเข้าไปเหล็กมันก็เริ่มแดง เริ่มแดงก็คือมันเกิดการ ร้อนรุ่มในตัวผู้เรียนระหว่างการเรียนรู้แบบเดิมสบาย กับการเรียนรู้แบบใหม่ที่มีคนจ้ำจี้จ้ำไช มีคนมากำกับ เหล็กที่แดงก็ไปใช้อะไรไม่ได้ครับ จนกว่าช่างตีเขาเอาไปตีขึ้นรูปนะ การตีขึ้นรูปก็คือกระบวนการภายนอกเนาะ กระบวนการภายนอก ที่จะทำให้เหล็กเนี่ยมันกลายเป็นมีด แต่พอช่าง เอาคม เหล็กแดงๆไปโดนน้ำนะฮะ โอ้โหคราวนี้อุณหภูมิแปดร้อยองศา ไปเจอกับน้ำที่อุณหภูมิสามสิบองศา มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง ทำให้มีคาร์บอนไปเคลือบอยู่ในเหล็กคือมีเพชรไปอยู่ในเนื้อเหล็ก อันนี้นะครับสุดยอด เพชรนั่นก็คือหลัก ที่เอาไปใช้ ที่ผมหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาได้เพราะว่าผมเป็นคนชอบสะสมของมีคม เคยคิดว่าถ้าไม่เป็นผู้ในการวิทยาลัยชุมชนก็จะไปเรียนตีมีดนะฮะ เพราะมันเป็นวิชามหัศจรรย์ที่ทำให้เหล็กขึ้นสนิมกลับกลายเป็นมีเพชรอยู่ในคมเหล็กคมดาบคมคมมีด ผมคิดเรื่องนี้เสมอมาแล้วก็ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ช่วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นรินทร์ นันทมาน อย่างยิ่งเลยนะครับ ท่านเป็นรองผู้อำนวยการสถาบันนวัตกรรมด้านการเรียนรู้ คือการเรียนรู้เกิดได้ในทุกที่ ลูกค้ากลุ่มใหญ่สุดของสถาบันนวัตกรรมด้านการเรียนรู้มหาวิทยาลัยแห่งพะเยา คือนักศึกษาม.ปลาย ที่ต้องการเรียนเก็บสะสมเครดิต เมื่อมาเป็นนักศึกษาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยพะเยาก็อาจจะมีบางคนจบได้ในสองปีครึ่งนะอาจารย์ถ้าสะสมดี โอ้ล้ำมากเลยล้ำ แล้ววิทยานิพนธ์ของท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นรินทร์นันทสุดคือ การศึกษาแบบเปิด โดยเป็นการเรียนรู้แบบกลุ่มระหว่างนิสิตปริญญาตรีที่เรียนผ่านหลักสูตรกับบุคคลภายนอกที่เรียนผ่านของจริง ผมผมว่าฟังวันนี้ผมขนลุกเลย นี่คือสิ่งที่ โอกาสบุพกรรม งบประมาณและความตั้งใจทำให้เรามาบรรจบกันในวันนี้ แต่สิ่งที่ผมพูดนี้ท่านอาจารย์รุ่งบอกว่าติดตามดู YouTube ผมทุกตอนเหมือนกับได้ไปดื่มกาแฟด้วยผมก็เลยเกิดแรงฮึดว่าอ้าวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะอัพอัพ YouTube ให้อีกตอนหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเมื่อเราเดินออกจากห้องนี้กลับไปที่งานของเราแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเย็นนี้หรือเย็นพรุ่งนี้ ถ้าเราไม่เปลี่ยนวิธีคิดวิธีทำงานของเรา ศูนย์นะ ไม่เหลือครับ การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าเราไม่เปลี่ยนชีวิตเราจบ อย่างที่ผมบอกแล้วครับหลอดเลือดหัวใจเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าผมเดือดร้อนไหม ผมไม่เดือดร้อน เพราะเป้าผมไม่เปลี่ยน แล้วผมก็รู้ว่าผมเปลี่ยนชีวิตผมได้ สิ่งเหล่านี้แหละครับคือ ปลายทางของการเรียนรู้ เป็น Bloom Taxonomy ขั้นที่หก ที่เราเรียกว่า creativity มันไม่ได้แปลว่าเอาความรู้ เอาไปหาเงินภายนอกนะ ถ้าเอาความรู้มาหาทรัพย์ภายในเนี่ยมันมันมันไม่ต้องไปขายใครมันก็ได้อยู่แล้วเนาะ ที่ผม ต้องหยิบเรื่องบลูมมาใช้ครั้งหนึ่งก็เพราะว่า ถ้าเป็นการประชุม ในช่วงปลายปีของประมาณนี้ก็จะมีประเพณีฮะเราจะเห็น ท่านผู้มีเกียรติหลายคนไปประชุมหลายๆที่นะ คือเนื่องจากว่ามีคิวประชุมประชุมถัดไปพอถ่ายรูปร่วมกันเสร็จปั๊บหายวับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไปไม่ถึงตัวปลายทาง ที่ผมต้องนำสิ่งเหล่านี้มาเพราะว่าท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นรินทร์ นันทมานนั้นท่านเป็นคนสุภาพครับท่านก็คงไม่ได้พูดตรงแบบผมเนาะ ท่านเป็นคนเกรงใจคน ท่านก็คงไม่ได้โฆษณาว่าท่านทำอะไรและเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง แต่ผมก็อยากจะ ขอยกย่องจากใจจริงว่าการที่อาจารย์ หนุ่มแน่นมากเลย ไปเรียนคณะครุศาสตร์จุฬาหลักสูตรดุษฎีบัณฑิต และไปชวนอาจารย์คณะอื่นมาเปลี่ยนวิธีสอน จากการสอนผ่านการปิ้งแผ่นใส PowerPoint ให้คนนอกมานั่งเรียนด้วยเนี่ย ผมต้องขออนุญาตใช้คำที่โกหน่อยว่าโคตรยาก แต่ตอนนี้เห็นผลลัพธ์ คือนักนักเรียนชั้นมัธยมม สี่ ม ห้า ม หก สมัครเรียนที่สถาบันนวัตกรรมด้านการเรียนรู้ม.พะเยา เพื่อที่จะสะสมเครดิต เมื่อไปเรียนในระบบจริงๆ เขาก็จะได้ใช้เวลาน้อยลง อาจารย์มีสิ่งที่ผม ขอให้พวกท่าน มี ผมเชื่อว่าพวกท่านมีผมก็มี แต่เราไม่เคยได้บอกว่า เรามีความกล้า กล้าที่จะเปลี่ยน ผมก็ขอให้การ อบรมเชิงปฏิบัติการสองวันนี้เป็นเรื่องของการ คว้าโอกาส เพื่อจะเปลี่ยนชีวิตผู้โชคดีของแต่ละท่าน ให้มันลงตัวมากขึ้น ให้ทำน้อย ได้ผลมากได้ยาว ให้ทำโดยไม่ต้องทำ และให้ชื่อเสียงของท่านอาจารย์อยู่คู่กับ แผ่นดินน่านต่อไป ก็ขอเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่อง Outcome Based Education ณ บัดนี้ขอบคุณครับ